Sony BSP60 Smart Bluetooth Speaker ลำโพง bluetooth เต้นได้ ที่มีรูปร่างน่ารัก น่าทะนุถนอม และยังอัจฉริยะสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ เป็นนาฬิกาปลุกตอนเช้าๆก็ได้เช่นกัน ที่เห็นส่ายไปส่ายมาแบบเนี้ย มันเต้นไปตามอารมณ์เพลงด้วยนะครับ เพลงเร็วก็ขยับเร็วหน่อย เพลงช้าก็ค่อยๆ ขยับทีละนิด แบบที่จะเห็นต่อไปเนี้ย รูปลักษณ์ภายนอกกลมแบบพอดีมือครับ มีผิวลักษณะเรียบ เวลาถือเนี่ยต้องระวังหล่นกันสักเล็กน้อยครับ ไม่งั้นจะเสียโฉมเอาซะง่ายๆ ในเรื่องของน้ำหนักกะเอาแบบง่ายๆครับ ก็มีน้ำหนักประมาณ Xperia 2 เครื่องนั่นเองครับ อย่างที่ได้บอกไปผิววัสดุมันเงาแบบนี้เนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพบปัญหากวนใจอย่างรอยขนแมว ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ แม้เพียงแค่ปัดฝุ่นเบาๆเท่านั้น ทีนี้ไปดูบริเวณด้านล่างของลำโพงกันบ้างครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนล้อที่เอาไว้ให้ลำโพงขยับไปมาได้ครับ ส่วน 2 ปุ่มบนล่างเนี้ยก็เอาไว้กันโยกหน้าโยกหลังจนเกินไปครับ และที่เห็นตรงนี้เป็นจุดเปิดปิดเครื่องนั่นเองครับ โดยวิธีเปิดก็เพียงแค่ดันมาตรงกลาง รอสักพักหน้าจอก็จะติดขึ้นมาครับ และ pairing ดันปุ่มนี้ค้างไว้ครับเพื่อค้นหาอุปกรณ์ ก็หยิบมือถือขึ้นมาแล้วกดหาลำโพงตัวนี้ครับ และเชื่อมต่อให้เรียบร้อยครับ แต่ถ้ามือถือคุณมี NFC คุณก็แค่สัมผัสเบาๆบนหัวลำโพง แค่นี้ก็ต่อกันเรียบร้อยง่ายไปอีก ทีนี้ก็มาลองกดเล่นเพลงดูครับ โดยเสียงของลำโพงเนี่ย หากปรับที่โทรศัพท์สุดแล้วแล้วยังไม่ดัง ก็สามารถที่จะปรับได้ที่ลำโพงด้วยการแตะสัญลักษณ์ด้านล่างนี้เลยครับ เนี่ยสองจุดด้านล่างเนี้ย แตะแล้วเป็นอย่างเงี้ยครับ แต่ทีเนี้ยปัญหาเดิมๆของคนไทยอย่างเราเนี่ยคงจะหนีไม่พ้นเรื่องปัญหาภาษาไทยครับ มันไม่แสดงขึ้นมาครับผม ลำโพงถึงกับส่ายหน้าเลย สำหรับภาษาอังกฤษก็ไม่มีปัญหาเนาะไม่มี ตอนที่เราเล่นเพลงเนี่ย หูที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะกดลงไปได้ครับ มันจะเป็นการหยุดเพลงนั่นเอง เกือบลืมไปครับ ให้เราโหลดแอปพลิเคชันสำหรับลำโพงตัวนี้มาลงไว้ด้วยครับทำให้เราเห็นสถานะของลำโพง สถานะของแบตเตอรี่ ตั้งค่าในส่วนต่างๆ รวมถึงแอปพลิเคชัน Voice Control ที่จะไว้ใช้ควบคู่กับลำโพง นั่นก็คือการสั่งงานด้วยเสียงนั่นเองครับ ส่วนการใช้งานจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราลองมาดูไปพร้อมกันครับ สัญลักษณ์ด้านบนก็ให้แตะตัวทางขวาครับ และหลังจากนั้นเราก็จะสามารถพูดกับมันได้นั่นเอง
What can I do for you?
หลังจากตรงนี้เราก็พูดคำสั่ง ซึ่งวิธีการพูดนั้นจะอยู่ในแอปพลิเคชันที่บอกให้โหลดก่อนหน้านี้นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเราพูดไม่ได้หรือไม่ยอมพูดสักที มันก็จะรอฟังอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันก็หยุดตัวเองลงครับ เดี๋ยวเราลองมาพูดแบบสำเนียงภาษาไทยๆ กันเลยดีกว่าครับ
What can I do for you?
What's time?
8:53 p.m. What can I do for you?
How much battery left?
The accessory device's battery is at 48%, and the smartphone's battery is at 71%.
มาเต็มเลยไหมล่ะ
What can I do for you?
Wake me up at 7 o'clock. 7.
Setting the alarm for 7 a.m. Is that correct?
Yes, sir.
Okay, it's set for 7 a.m.
อ๋อไม่ธรรมดา ส่วนการสั่งโดยไม่ต้องกดปุ่มเนี่ยสามารถทำได้โดยการพูด OK Speaker OK speakers.
What can I do for you?
Play music.
Now playing.
แล้วมันก็เล่นเพลงขึ้นมาทันทีเลยครับ ทีนี้ผมจะลองสั่งให้มันเรียกหาโทรศัพท์ของผมในกรณีที่ผมหาโทรศัพท์ตัวเองไม่เจอด้วยคำว่า Find my phone
What can I do for you?
Find my phone. เมื่อเราพูดไม่ชัด มันไม่เข้าใจหรือเสียงรบกวนมากเกินไป มันก็จะส่ายหัวแบบไม่เข้าใจแบบนี้นั่นเองฮะ ทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนเป็น Where is my phone
What can I do for you?
Where is my phone?
Let me call it now.
มันก็จะทำให้โทรศัพท์เราดัง ทำให้เราหาเจอได้ง่ายๆนั่นเอง OK speaker.
What can I do for you?
Did I miss any calls?
You missed a call from at 5:26 p.m. today. Do you want to return this call?
Yes, sir.
Calling.
สุดท้ายอาจจะมีบางคนสงสัย ถ้าเรากดเล่นเพลงโดยไม่อยากให้มันขยับล่ะทำไง กดเข้านี่เลยครับ เต้นรำไปกับเพลงเนี่ยเอาออก แค่นี้ครับ มันก็จะไม่เต้นเวลาเรากดเล่นเพลงแล้ว ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันครับ ก็ลองพิจารณากันดูครับว่าเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์คนที่ไม่อยู่นิ่งอย่างคุณหรือเปล่า กับเจ้าลำโพงอัจฉริยะเต้นได้ Sony BSP60 Smart Bluetooth สุดเก๋ครับ